นี่มีสาวๆเต้นให้ดูด้วยนะครับ นี่ครับ อ๋อเดี๋ยวเราจะแกล้งเขากันนะครับ เล่นได้อย่างลื่นไหลเลยนะครับ เอ้าตายเฉย <laughs> อ่ะเดี๋ยว ตายคันรถเฉย <laughs> แต่ผมรู้สึกว่าเดี๋ยวผมอาจจะต้องแวะเติมน้ำมันนะ โอ้ เรายังเซียนอยู่ครับเรายังคุมรถได้อยู่นี่พาสาวๆไปเที่ยวด้วย ไม่มีเกาะมีแต่ปากแตก ไปครับไปป่วนงอน <laughs> ดู แต่ดูท่าวิ่งดูท่าวิ่งไม่อย่างเท่ สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับ adpok ก็จะพามาจัดสเปคคอมกันนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูกันดีกว่าว่าสเปคคอมวันนี้มีอะไรกันบ้างนะครับในส่วนของ CPU นะครับก็จะเป็นตัว Ryzen 5 3600 6 Core 12 thread นะครับเป็น CPU ที่เล่นเกมคุ้มมากๆเลยนะผมเร็วแรงตัดต่อได้ stream ได้นะครับเดี๋ยวเราจะมาดูความแรงวันนี้กันว่าจะเร็วแรงแค่ไหนนะครับในส่วนของเมนบอร์ดก็จะเป็นรุ่นกลางๆนะครับเป็น MSI B450 Tomahawk เลยนะครับบอกว่าเมนบอร์ดตัวนี้ค่อนข้างคุ้มเลยสามารถใส่ได้ถึง Ryzen 9 เลยสามารถใส่ Ryzen 5000 Series ได้ด้วยนะครับใส่แรมได้ 4 แถวได้ใส่ SSD M.2 ได้นะครับแล้วก็ในส่วนของแรมคอมพิวเตอร์เครื่องนี้นะครับก็เป็น 16 กิกบัสสามารถ200 เลยสามารถเปิดหลายๆโปรแกรมได้อย่างลื่นไหลเปิดเกมเปิดโปรแกรมพร้อมกับ stream ก็ยังได้นะครับผมโดยที่คอมไม่ค้างไม่ lag ไม่หน่วงนั่นเองนะครับแรมเยอะก็จะทำให้เราทำหลายอย่างพร้อมกันได้อย่างลื่นไหลมากยิ่งขึ้นเนาะต่อมานะครับในส่วนการเก็บเกมลง Windows ลงโปรแกรมต่างๆนะครับก็ใช้เป็น SSD M.2 NVMe กันครับก็ใช้ให้โหลดเกมไวโหลดโปรแกรมไวอัปเดตไวติดตั้งโปรแกรมไวนั่นเองนะครับต่อมาในส่วนของ power supply นะครับตัวนี้จะเป็น power supply ที่มีไฟ RGB ด้วยนะผมโดยเราสามารถปรับไฟได้ตรงนี้เลยนะครับเห็นไหมเห็นไหมปึ๊บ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 นะแล้วก็ในส่วนของพระเอกของเรานะครับผมถ้าเราจะเล่นเกมจะขาดไม่ได้เลยนั่นคือการ์ดจอนะครับผมจะเป็นการ์ดจอ RTX 3060 Inno 3D นะครับผมที่มีแรมในตัวถึง 12 กิกเลยนะครับผมช่วยให้การเล่นเกมเนี่ยลื่นไหลมากยิ่งขึ้นนะครับผมสามารถปรับสูตรได้หลากหลายเกมเลยนะครับหรือว่าเราจะไปใช้ในการ encode ในการยิง stream ก็ได้เช่นกันนะครับเอาละครับเดี๋ยวเราจะมาดูในส่วนของเคสคอมพิวเตอร์กันบ้างนะครับผมซึ่งเคสคอมพิวเตอร์ตัวนี้ซึ่งโดดเด่นมากๆเลยนะครับผมจะเป็นเคสเปลือยแล้วก็ทำให้คอมพิวเตอร์เนี่ยมันดูเป็นแนวตั้งนะครับผมสวยงามเป็นเอกลักษณ์มากเลยนะครับเคสตัวนี้ก็จะเป็นชื่อ Core P3 นั่นเองนะครับถ้าใครสนใจอยากได้เคสแบบนี้นะครับก็สามารถทักมาบอก adpok ได้เลยนะผมเคสแบบนี้ถ้าจะเอางบเหมาะสมก็จะอยู่ประมาณ 20,000 ขึ้นไปนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูความแรงกันดีกว่าว่าเครื่องเนี่ยจะเร็วแรงแค่ไหนนะผมเกมที่ผมจะมาทดสอบวันนี้นะครับก็จะเป็นเกม GTA V Fivem นะครับซึ่งเป็นเกมที่ฮิตมากๆเลยนะครับแล้วก็ในส่วนของเกมอื่นๆเนี่ยก็เล่นได้อย่างสบายๆอยู่แล้วนะครับผมจะมายกตัวอย่างแค่ 1 เกมนะครับเอาละครับถ้าพร้อมแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราจะไปดูรีวิวเครื่องนี้กันเลยครับนี่เดี๋ยวเราจะมาดูการปรับตั้งค่ากันครับผม setting ครับ Advanced ปรับเป็น Full HD กราฟิกส่วนใหญ่จะปรับเป็น High เลยนะครับจะปรับ Shadow เป็น Normal นะครับเพื่อความลื่นไหลนี่ครับ Very High ผสม High นะครับ นี่ครับขยับไปไปมามาแบบนี้นะครับนี่มีสาวๆเต้นให้ดูด้วยนะครับ นี่ครับ อ๋อเดี๋ยวเราจะแกล้งเขากันนะครับ เล่นได้อย่างลื่นไหลเลยนะครับ โทษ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  ไปครับ เดี๋ยวเราจะไปหน้าโรงพยาบาลกันนะผมว่าคนจะเยอะ frame rate จะได้ประมาณไหนนะครับ มาแล้วครับหน้าโรงพยาบาล มีที่จอดรถพอดีเลยนะครับ
ผมไม่ได้ยินเลยครับ
โห
ตลก
เสียงดังมากนะครับ
ไม่ได้ยินเลยฮัลโหลอะไรนะครับว่าไงนะครับ
เดี๋ยวแป๊บนึงครับรู้สึกว่าเสียงดังนะผมปรับ audio ก่อนนะครับ โอ๊ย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  โอ๊ยทำไมสีแดงนะครับเอาใหม่นะแป๊บนึงนะ เซิร์ฟไปอะไรเนี่ย ขอดูก่อนนะ โอเคครับผมเดี๋ยวผมปรับตรงนี้ก่อนโอเคครับปรับตรงนี้มันจะหายบ้านโปร่งใส
แล้ว
เอ้าตายเฉย <laughs> อ่ะเดี๋ยว ตายคันรถเฉย <laughs> งงเลย
แก๊งนี้ต้องไปทำบุญที่เขาค้ออ่ะต้องออกไปปะนี่ไงครับพวกผมอ่ะ
เดี๋ยวผมช่วยพยาบาลก่อนนะครับ
มีครับมีทำบุญครับ
ตาย หน้าโรงพยาบาลเฉยเลยนะครับ
ครับพี่หมอไปพี่หมอไป หมอหมอหมอ
หมอช่วยผมด้วยผมตายหน้าโรงพยาบาล
หมอมีคนตายหมอหมอหมอมีคนตายหมอ
น่ะตรงข้ามบักกี้อ่ะ
หมอผมตายหมอ
ไปไอ้เติ้ล
เสียงดังไปหน่อยคือตอนตายเนี่ยผมแทบจะไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับเพราะว่ามันแบบเปรียบเสมือนว่าเอ้ยเราตายเนี่ยเราจะไม่สามารถคุยกับใครเราจะไม่สามารถตั้งค่าอะไรได้เลยนะครับ นี่เข้าโรงพยาบาลนะ โอเคเดี๋ยวเราต้อง ไปนอนเตียงก่อนนะครับเดี๋ยวตายนะครับ โอเคขอบคุณมากครับผมไปนอนเตียงนะครับ frame rate 70 เฟรมลื่นไหล CPU ทำงาน 30% นะครับโอ้โหโอ้ไฟไหม้ ไฟไหม้ไหมนี่ นอนก่อนนะครับพักฟื้นก่อนโอ้อยู่ดีก็ตายซะงั้นนะครับโอ้โหเราใส่ยันนารูโตะด้วยนะครับ เพื่อความขมังเวท ดูครับ กำลังมาเสือกสะอื้นนะครับดูครับไหนล่ะไหนล่ะ นะครับเฮ้อเฮ้อ เฮ้อเฮ้อครับสงสัยผมหิวข้าวหิวน้ำนะครับเดี๋ยวผมขอกินข้าวกินน้ำก่อนสักครู่
อะไรอ่ะ
<laughs> หิ
ทำไมนอนกระตุกอย่างนั้นอ่ะ
วตาย หิวข้าวตายเล่นเกมอย่างเดียว นะครับขยับเมาส์ ลื่นปื๊ดนะครับภาพสวยมากเลยนะครับ นี่มีสาวๆมานั่งเฝ้าด้วยนะครับทุกคน มีรู้สึกว่ามีน้องแบบ FC อยากตามติดชีวิต adpok ในเกม GTA V 5M นะครับ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยววันเนี้ยแอดจะมา live stream ให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับเดี๋ยวก่อนที่ผมจะไปนะผมขอกินข้าวก่อนแล้วกันจะตายก่อน กินข้าวผัดผมของโปรดเลยนี่ครับ
เสียป้อคะ
กินข้าวผัดนะครับ พร้อมกับกินเบียร์ด้วยครับผมเพื่อความซีด
ทำไมหัววันนี้มันม่วงจัง
โอเคเพื่อความซีดรู้สึกเมา เดี๋ยวผมจะ โชว์การเดินให้ดูนะครับ ไปครับ เฮ้ย มาแล้วมาแล้ว ไหนล่ะน้องสาวผมอยู่ไหนล่ะ มามามา โอ้อะไรล่ะนี่ อะไรนี่ อะไรอ่านว่าอะไรเช้าไก่ขันยังไม่ได้นอน <laughs> สีม่วงเหมือนกันเลยไปครับดูท่าเดินดูท่าเดินสุดกวน <laughs> เอารถหายไปไหน <laughs> ดูท่าเดินครับทุกคนฮาไหม เพิ่งกินเบียร์เสร็จนะครับเมาเดินไม่เป็นท่าเลยนะครับ <laughs> ดู จะสะดุดล้มตายไหมนี่โอ้ ม้วนหน้าม้วนไปทั่วเลยครับไปครับ รู้สึกว่าเสียงหายแล้วนะ หิวข้าวจนตายเอาเล่นไม่กินข้าวไม่กินน้ำฟาบ ไหนเดี๋ยวเราไปหารถก่อนนะครับ โอเคเจอแล้วเดี๋ยวเราจะไปที่คนเยอะๆกันให้ดูนะครับ ปักหมุดก่อนปักหมุด ที่เขาทำของกันนะตรงนี้ โอ้ ชนชนชน นะครับ การขับรถเร็วๆไวๆ ภาพสวยงามโอ้ชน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  เดอะแก๊งเดอะแก๊ง ผ่าไฟลงไฟแดงนะครับไปเลยแมกนัม ป่วนอยู่ตั้งนานนะครับ เป็นไงบ้างครับทุกคนเล่นได้อย่างลื่นไหลเลยนะครับ ภาพไม่ตกแมป เดี๋ยวเราจะแซงรถ กระบะแล้วนะครับ100 เฟรมแล้วนะครับตอนนี้แรมเครื่องกินไปประมาณ10 กิกนม CPU อยู่ที่ประมาณ70 องศาแล้วผมขอเขาวิ่งที่ 4.1 แรงๆเลย แต่ผมรู้สึกว่าเดี๋ยวผมอาจจะต้องแวะเติมน้ำมันนะ โอ้ เรายังเซียนอยู่ครับเรายังคุมรถได้อยู่นี่พาสาวๆไปเที่ยวด้วย เดี๋ยวเราจะไปดูที่คนเยอะๆกันนะครับผมว่า frame rate จะเหลือประมาณไหนใครวะนะ เนี่ยครับตอนนั้นมี AirDrop เข้ามาลงเล่นกันแถวนี้ตรงนี้นะครับ ใส่เข็มขัดก่อน เดี๋ยวปิว รถใครมาวะน่ะ ตำรวจหรือเปล่าน่ะ อ้าวหาย160 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ถ้ามีในตัดนี่ผมติดไปแล้วนะครับ เป็นไงบ้างครับทุกคนเล่นได้ลื่นไหลถ้าใครสนใจอยากสมัครของ adpok เล่นเกม GTA V 5M หรือว่าเกมอื่นก็ทักมาได้เลยนะครับผมมีงบเท่าไหร่ จัดให้ได้หมดเลยนะผมไม่ว่าจะงบหลักพันหลักหมื่นหลักแสนสามารถจัดให้ได้หมดนะไม่ว่าจะเป็นการเล่นเกมตัดต่อวิดีโอสตรีมมิ่งหรือว่าจะไปเทรดหุ้นก็จัดได้หมดเลยนะครับ ทักมาปรึกษาสอบถามกันได้เลย ครับ อ้าว อยู่ดีๆก็เสียงหายไลน์ไม่ตอบ ไปคนใกล้จะเยอะแล้วนะครับเดี๋ยวทีนี้ดูนะจากประมาณ100เฟรมนะครับตอนขับเข้าไปใกล้ๆอาจจะมี lag มีหน่วงบ้างนะผมเป็นปกตินะครับเพราะว่าเซิร์ฟต้องโหลด นี่ครับ ไปครับ ขับตรงเข้าไปเลยโอ้ไม่มี lag ไม่มีหน่วงนะครับ Frame rate นะตอนนี้เหลือประมาณ 50-60 เฟรมนะครับตอนนี้คนอยู่ในเซิร์ฟประมาณ150คน ลงดูเดี๋ยวผม เข็มขัดออกก่อนนะครับ โอเคครับผมนี่ครับ โอ้ยชนโดยรวมแล้วถือว่าเล่นได้ลื่นไหลเลยนะครับ เดี๋ยวผมจัด emotion สักหน่อยผมชอบท่าวิ่งมาก ไปครับ นี่กูเลือกอะไรเนี่ยอะไรเนี่ยไม่มี <laughs> ไม่มีเกาะมีแต่ปากแตก <laughs> ไปครับไปป่วนก้น <laughs> ดู แต่ดูท่าวิ่งดูท่าวิ่งไม่อย่างเท่ ท่าวิ่งมันกวนส้นตีนใช่ไหม ดูครับดูท่าวิ่ง เดี๋ยวยืนไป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 โชว์หน่อย ไปดีกว่าเว้ยเดี๋ยวกูโดนตีนนี่ครับเป็นไงคนเล่น <laughs> คนเล่นเยอะๆนะครับตรงนี้ วิ่งวนครับวิ่งป่วนงาน เล่นได้ลื่นไหลเลยภาพฟุ้งฟิ้งดูแสงและเงาต่างๆนะครับ เนาะถ้าใครสนใจอยากได้สเปคคอมแบบนี้เคสคอมพิวเตอร์อย่างนี้สามารถทักมาได้เลยนะจริงๆเครื่องนี้มันสามารถปรับไฟตรงนี้ได้ปรับไฟที่แรมได้ปรับไฟ supply ได้ผมจะยกตัวอย่างให้ดูครับผมนี่ครับหรือว่าเราจะปิดไฟก็ได้ในกรณีที่แบบมันแสบตาใช่ปะเปิดไฟ on นี่ครับหรือว่าเราจะเป็นโหมด RGB เปลี่ยนสีไปเรื่อยๆก็ได้เช่นกันนะครับหรือว่าเราจะ ก็จะชนจะชน นี่นี่นี่ นี่ <laughs> รับป้ายสักป้ายไหมครับรับป้ายสักป้ายไหมครับ หรือว่าเราจะเปลี่ยนไฟที่หลัง supply ก็ได้เช่นกันนะครับนี่ครับนี่เปลี่ยนได้หมดเลย เอา RGB ใช่ไหมนี่ครับทำได้หมดนะครับ โอเคก็จะประมาณนี้แล้วกันนะครับกับใครที่จะเอาเล่นเกม GTA V 5M บอกเลยว่าเล่นได้สบายๆภาพสวยใครวะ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  ตอนนี้ผมปลอมตัวนะผมใส่สูทจะไม่มีคนจำผมได้นะครับ โอเคครับยังไงก็ถ้าสนใจสามารถทักมาได้ที่ชื่อเพจ adpok หรือว่า Line @adpokspecom ได้เลยนะครับ สามารถติดตามช่องทางทางรีวิวได้ที่ช่อง YouTube แล้วก็ทาง TikTok ของแอดเลยนะครับ โอเคครับแอดไปแล้วสวัสดีครับ <laughs> ไปแล้วผมไปแล้วผมไปแล้วผมไปแล้ว